สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆคน พี่น้องเลิกงานแล้วครับ พี่น้องเลิกงานแล้วครับผม หางานส่งพี่ยูกันสักหนึ่งคลิปครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ปกติบ่าวกวางว่าบ่าวกวางจะเก็บไอ้วิดีโอ ยาวตัวนี้ที่ที่ทำการบันทึกอะเป็นไอ้ อ่าไว้ถ้าเป็นเป็นวิดีโอในการสะสมอ่าหลักกิโลนี่พี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวกวางก็สะสมหลักกิโลครบเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่าวกวางก็เลยเอานี่เอาคลิปนี้มาต่อยอด อ่าลงไอ้ ตรงอ่าเป็นไอ้วิดีโอยาวนี่พี่น้องครับผม บ่รู้ว่าจะหาเอาคลิปหยังลงก็เลยได้ลองเอาเอาคลิปนี้ลงก่อนสักหนึ่งคลิปพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวกวางก็เสร็จสิ้นจากภารกิจ อ่าทำงานที่ทำงานเรียบร้อยพี่น้องซึ่งบ่าวกวางได้ออกมาวิ่งงาน อ่า อ่ามาวิ่งห้างเอ่อวิ่งงานไอ้อีกสาขาหนึ่งพี่น้อง ปกติบ่าวกวางที่ประจำอีกอีกอยู่อีกสาขาหนึ่งนะครับเพราะว่าครบรอบ อ่าครบรอบของของประจำเดือนนั้นๆครับผมบ่าวกวางก็ต้องไปวิ่งงานอีกสาขาหนึ่งครับเพื่อไป ช่วยบริษัทนะครับผมในการอ่า อ่าทำหน้าที่เกี่ยวกับสินค้า ที่บ่าวกวางได้รับมอบหมายมานะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงกว่าๆเด้เพื่อนๆทุกท่านประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับตอนนี้กำลังสิขึ้นถนนใหญ่พี่น้อง ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนวงแหวนนะครับ เป็นถนนวงแหวนของเอ่อ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับผมมันจะอยู่วง วงด้านนอกนะพี่น้อง มันจะอยู่วงด้านนอกของโซน อ่าตัวเมืองนิดหน่อยครับแต่ว่าก็บ่ไกลจากตัวเมืองปานใดดอกพี่น้อง มันอยู่อีกโซนโซนทางทางหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้สามารถแล่นไปตัดหลายๆจังหวัดได้เดะครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมบางเที่ย อ่ารถราเพิ่น หลีกเลี่ยงในการ การจราจรติดขัดเนาะสำหรับรถใหญ่ๆประมาณนี้ครับผมหรือว่ารถที่เพิ่นต้องการแบบเร่งรีบหน่อยหนึ่งบ่อยากแล่นไอ้ผ่านเมืองนะครับ ครับ เพื่อนๆสามารถใช้ถนนเส้นนี้แล่นได้ แล่นอ้อมได้ครับผมแต่ว่ารถมันจะรถจะบ่ค่อยติดปานใดนะครับผมการสัญจรก็ถือว่าคล่องตัวดีมากๆเลยนะครับ ในขณะที่บ่าวกวางไอ้ อ่าถ่ายทำอยู่นี่สังเกตเบิ่งว่าฟ้านี่ มื้อนี้นี่ฟ้าค่อนข้างจะบ่ค่อยร้อนปานใดพี่น้อง เมฆค่อนข้างจะหนาหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นหม้องยูเทิร์นกลับรถนะครับ กลับ ยูเทิร์นกลับรถเส้นนี้ถ้าเกิดว่าบ่ได้ยูเทิร์นนี่สามารถไป ออกไปทางไอ้ กาฬสินธุ์ได้เดะครับตรงนี้ว่าเส้นนี้สามารถผ่านไปทางกาฬสินธุ์ได้ตัดไปจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะครับนี่บ่าวกวางก็สิยูเทิร์น กลับเข้าไปสู่อำเภอเมือง ในตัวเมืองของขอนแก่นนะพี่น้อง เทิงพากย์ไปเทิงไอ้สืบน้ำมูกไปพี่น้องเอ้ยครับผม อากาศแปรเปลี่ยน เดี๋ยวฝนตก นี่จักหน่อยก็หนาวจักหน่อยก็ร้อนประมาณนี้พี่น้องเนาะร่างกายปรับสภาพนำบ่ทัน ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการจบคลิปนี้พี่น้องขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็สิยาวหน่อยหนึ่งนะพี่น้องประมาณยี่สิบกว่านาทีแหละจักสิเว้าหยังนะพี่น้องเนาะ ในขณะที่เดินทางอยู่นี่ เอ่อตัวนี้คลิปตัวนี้บ่าวกวางทำการบันทึกประมาณ ประมาณมื้อวันจันทร์นี่พี่น้อง ประมาณวันวันจันทร์เนาะ ช่วงว่ามันประมาณวันจันทร์ ถนนโล่งดีแล่นง่ายดีครับพี่น้อง คำเว้าคำจาที่บ่าวกวางพากย์ลงไปอาจจะเป็น คำใดที่พูดแล้วบ่เหมาะสมก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อครับเพื่อนๆทุกๆท่าน ถึงเว้าเป็นภาษา พื้นบ้านง่ายสุดพี่น้องเนาะบางเที่ยก็เป็นพูดเป็นภาษากลาง เว้าเป็นภาษากลางหลายก็เจ็บคางกระไตพี่น้อง <laughs> ด้วยแบบว่าบ่ค่อยได้ใช้ในการสื่อสารปานใดเด้อพี่น้องเนาะ ไม่ค่อยได้ใช้ในการเรื่องการแบบสื่อสารมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นใช้เป็นภาษาพื้นเมืองประมาณซะมากกว่านะครับ จั่งใดก็ฟังเข้าใจยากเข้าใจง่ายก็กราบขออภัยเพื่อนๆนำเด้อครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องในขณะที่บ่าวกวางกำลังนั่งพากย์อยู่นี่ สูดน้ำมูกกึดๆกากๆอยู่พี่น้องเอ้ย จักแม่นแพ้อากาศง่ายบ่าวกวางก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเชื่อบ่ครับผมไอ้ นี่คลิปนี้นี่ อ่าวิวิดีโอตัวนี้นี่บ่าวกวางลองเอาเสียง เสียงเขาเรียกว่าไงไอ้เสียงดนตรีเสียงอะอะไรลงเนี่ย เป็นเครื่องไม้ไอ้ขีดขีดไหมพี่น้องขีดผ่ากลางไหมแสดงว่ามันบ่สามารถลงได้เนาะแปลกอยู่ขนาดแสดงว่าเสียงดนตรีที่เราลงก่อนหน้านี้นี่ ก่อนหน้านี้นะเก็บเก็บหลักกิโลนี่ระบบมันตรวจสอบตรวจจับบ่พ้อมั้งบ่าวกวางคิดว่าเนาะแต่ว่าเมื่อเราเอา เอาไอ้เพลงไอ้ที่ที่ที่เคยใช้ในการประกอบอ่าสะสมหลักกิโล มาใส่ไอ้วิดีโอชุดเนี่ยชุดเดียวกันเนี่ยที่บ่าวกวางทำทำการบันทึกอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เพื่อนเชื่อบ่ว่าพอบ่าวกวางไอ้เอาโพสต์ลงไปแล้วปั๊บประมาณสามนาทีพี่น้องมันเป็นเครื่องไอ้ไม้กากบาทหรอกพี่น้องเครื่องไม้กากบาทผ่าแสดงว่าไม่สามารถสร้างสร้างรายได้ได้เนาะตุกไอ้ที่เป็นรูปเหรียญเป็นสีเขียวนี่ บ่บ่เป็นสีเขียวพี่น้องเป็นรูปสีดำแทนแล้วก็เป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายเหมือนเหมือนเหมือนหยุดประมาณนี้บ่สามารถสร้างรายรายรายได้ได้นะบ่าวกวางก็เลยลบออกเลยพี่น้องลบออกบัดนี้บ่าวกวางก็เลยมาเฮ็ดใหม่ โดยที่บ่ได้เอาเสียงเพลงเสียงหยังเข้าเดะ บ่ได้เสียงเพลงหยังเสียงเข้า ก็เลย ไอ้ อ่า มาพากย์เอาแบบเสียงแบบเพียวๆ เว้าถึงเสียงดนตรีนี่เนาะบางครั้งเราก็ไม่ทราบนะว่าเสียงดนตรีตัวนั้นตัวนี้ ว่าสามารถเอามา อ่าประกอบ คลิปได้บ่ประมาณนี้นะครับเราเราก็ไม่ทราบนะบางบางที ไอ้เสียงดนตรีตัวนั้น เราก็ไม่ทราบที่มาที่ไปเนาะบางครั้งนี่เจ้าของเพลงเพิ่นหรือว่าบ่แม่นของเพลงเพิ่นอาจจะพิมพ์หัวข้อว่า ไม่มีลิขสิทธิ์แต่เราไม่ทราบไงบางทีเขามาจดทีหลังเอาจั่งซี้ก็มีเนาะ ตอนนี้บ่าวกวางกำลังกำลังสิยูเทิร์นกลับของเมื่อกี้ก็ขึ้น อ่า ทางยกสูงเนาะคล้ายๆเหมือนเป็น ถนนยกสูงมาเลยพี่น้องเนี่ยครับบัดนี้บ่าวกวางก็สิ ยูยูเทิร์นกลับมา เข้าสู่หม้องเส้นทางหลักเลยพี่น้องเส้นทางไอ้ถนนมิตรภาพเด้พี่น้อง เส้นนี้มันจะสามารถทะลุไปถนนมิตรภาพได้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเพื่อนๆเพื่อนๆทุกท่านเมืองขอนแก่นนี่ตกยามมื้อแลงมาเนี่ยรถติดติดเด้ครับเพื่อนๆทุกท่านจักหน่อยหนึ่ง อ่าเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านก็สิเห็นบรรยากาศรถติดเด้อพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ บ่าวกวางก็สิ บ่บ่จบพี่น้องที่แรกว่าสิเอาหมดเลยเดะครับ เพราะว่ามัน มันก็สิยาวโพดประมาณพี่น้องเอาประมาณจักนี้แหละเนาะ จักเจ็ดแปดนาทีบ่ฮอดสิบนาทีบ่าวกวางก็สิพอแหละ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ นี่ก็คือเป็นคลิปวิดีโอยาว สำหรับทดลองนะพี่น้องในการสร้างรายได้จากเนื้อหาพี่น้องเนาะ เราก็สิติดๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆทุกๆการรับชมนะครับทุกคน